จังหวัดลพบุรีขับเคลื่อนกิจกรรมสองมือเธอสองมือฉันช่วยกันรักษาความสะอาด ปรับภูมิทัศน์ภายในวงเวียนเทพสตรีวงเวียนพระนารายณ์เพื่อสร้างจิตสำนึกในการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง ภาคส่วนต่างๆในจังหวัดลพบุรีร่วมกันขับเคลื่อนกิจกรรม สองมือเธอสองมือฉันช่วยกันรักษาความสะอาด ภายในวงเวียนเทพสตรีวงเวียนพระนารายณ์อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีซึ่งเป็นจุดสำคัญและเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นภาพลักษณ์ของจังหวัดลพบุรี เพื่อให้เกิดความสวยงามสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย อีกทั้งยังเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชนในการสร้างจิตสำนึกในการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง เป็นการเชิญชวนให้ทุกส่วนราชการพี่น้องประชาชน ร่วมกันทำความสะอาดหน้าบ้านของตนเองให้สะอาดน่ามองน่าอยู่อาศัย เป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีเพื่อเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวชมทุ่งทานตะวัน งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ที่ กำลังจะมาถึงอีกด้วย ทั้งนี้จังหวัดลพบุรีได้ยกระดับกิจกรรมสองมือเธอสองมือฉันช่วยกันรักษาความสะอาด เดินหน้าขับเคลื่อนกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ด้วยการทำความสะอาดภายในสถานที่ทำงาน บริเวณสถานที่ราชการที่อยู่นอกศาลากลางจังหวัด และบริเวณรอบศาลากลางจังหวัดลพบุรี รวมถึงบ้านพักอาศัยของข้าราชการ โดยกำหนดจัดกิจกรรมเป็นประจำทุกวันพุธของสัปดาห์หลังเลิกงานเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป